สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองนะจ๊ะมื้อนี้ข่อยหนีผัวมาพี่น้องข่อยศูนย์ข่อยส่วนมากกับบ่มาอย่ามาด่ามาเด้อว่าข่อยมากบ่มากับผัวนนนี่นั่นข่อยส่วนมาแล้วบ่มาเพราะหยังเพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อจะเข้าห้องอัดก็เลยแบบว่า อยากซ้อมเพลงก็เลยแบบบ่อยากมาจริงๆเนาะคุณแม่ว่าจะชวนมายางตลาดแบบเด็กพาไปเบิ่งของกันตลาดสำเพ็งแต่ว่าหารู้ไหมว่ามื้อนี้เพิ่นบ่เปิดตลาดเด็กโอ้ศูนย์ได้ว่า คุณแม่ก็เลยจะมาหาอะไรกินเขาบอกว่าย่าน เยาวราชของกินแซ่บอาหารอร่อย เดี๋ยววันนี้จะมาชิมกันว่า ของจะแซ่บอีหลีบออาหารจะแซ่บอีหลีบอนะคะ ดูบรรยากาศค่ะตอนนี้เวลาหกทุ่มจ้าเพิ่นปิดตลาดตีหนึ่งเขาต้องเฝ้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าได้กิน หรือจะเอาบักเชอรี่ เดี๋ยวจะซื้อเชอรี่ไปฝากผัวนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาซื้อ
เอาที่ร้านจ้อย
เอา
นั่นน่ะนายเล็กกว่าเจ้าเดี๋ยวไปกินนะนายเอ็กก็ได้
ไม่ร้านได้ป่ะเนี่ย
คุณตั้งบุญ แย่งก็ไป
เอา ถ้าสั่งกับซื้ออันนี้ก่อนที่จะได้
ซื้อในกันเลย
เชอรี่เชอรี่กล่องเท่าไหร่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้กล่องหนึ่งห้าร้อยฝั่งนี้กล่องหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ
มันต่างกันยังไงอะ
ฝั่งนี้จะลูกใหญ่กว่า แต่ว่าฝั่งนี้จะแข็งกว่า แค่นั้น
จวด
สวยทั้งคู่ อย่างเดียวนะ
เชอรี่กล่องใหญ่ๆเลย
ห้าร้อยกับสี่ร้อยห้าสิบ
บอกว่ามีร้านนี้แบบปลาหมึกปลาหมึกย่างกันบ่ เดี๋ยวเขาต้องมาลองเบิ่งว่าเป็นแบบใดเพราะว่าผู้ใดมากกับรีวิวแหม
ข้ามเลยค่ะ
นี่เหรอ
นั่นแหละ เอาหนวดเอาหนวด
สั่งยังจะพี่จ๋ากระดองได้เลยจ้ะ
เป็นไงคะอลังการ
เอาหนวดหนวดหนวดเอาแบบไหนโอเค
นี่เด้อนี่นี่นี่
หมึกกระดองกล้วยหนวดได้เลยจ้ะ
เอาหนวดเนาะ หนวด
เอาหนวดค่ะ
หนวดสายเอากี่ไม้
สามไม้ เอาเอาเอาตัวมันนั่นไปเลยไม่ไข่มันไหม
อืม เอา
เอาไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งหนวด
หกสอง
หนวดสอง
ได้อะไรอีก
เอา
กระดองอร่อยที่สุดของนั้นเลย
เอาตัวมันบ่เอาตัวมันลองมึงบ่
ตัวกระดองเลยจ้ะ
ค่ะก็ได้
หนึ่งนะ
ค่ะ
ตัวหนึ่ง
หนวดสองกระดองหนึ่งไข่หนึ่ง
หรือจะเอาไข่สอง
ลองดูก่อน
อืมอืมไปกินแนวอื่นอยู่ ใช่ไหมในกล้องมันเป็นตัวเซล
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะเดี๋ยวล่ออย่างอยู่พี่น้องล่ออย่างก่อนอาจจะโดนเติบอยู่เด้อ ได้แล้วจ้า โอ้ ถ่ายลง story สวยๆนะจ๊ะ โอ
อ่อน
้
เอาชิมที่ร้านเลยค่ะ
ชิมเลยเนาะ
ชิม
อืมเดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ ชิมตัวนี้คืออะไรอ่ะหนวด
เอาคือบ่ถือน้ำจิ้ม เอาชิ้นไหมที่อยู่ใต้น้ำจิ้มไหม
นี่นี่
โอเค คำใหญ่มาก
อืม อร่อยนะ น้ำจิ้มก็อร่อย ถ้วยนี้เท่าไหร่นะสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่า อืม อืม กุ้งกรอบเอ้ยหมึกกรอบดีนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อที่ร้านอะไรต่อไปมาเลย
ก๋วยจั๊บจ้า
พี่น้องว่าสิกินก็จับก็จับเบิดมาเดือกหลายอืม แล้วนี่ก็คือกระเพาะปลานะพี่น้องกระเพาะปลาใส่ใส่เนื้อปูด้วยนะคะ
แล้วปูหนึ่งร้อย
กระเพาะปลาเยาวราช ก็คือ อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่นะหนึ่งร้อย
ใส่ปูหนึ่งร้อยถ้าไม่ใส่แปดสิบ
ใส่ปูหนึ่งร้อยไม่ใส่แปดสิบนะคะ ที่นี่คือเป็นเป็นย่านแบบว่า ย่านย่านแบบพวกสายกินนะแม่พี่น้อง สายกิน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะชวนไม่มาเองนะจ๊ะ เราเลยมากับเอเลสองสาวดาวยั่ว
จุดประสงค์แรกใช่ไหมยังค่ะ
จุดประสงค์แรกก็คือ บ่ได้ว่าสิมาอัน อันย่างกินปานใดดอกก็สิแวะมากินอยู่คิดว่าแต่ว่า จุดประสงค์ก็คือ อยากมาย่างตลาดอันสำเพ็ง ที่เขาขายของส่งน่ะแหมพี่น้อง ที่เขาขายของส่งแล้วอยากได้แบบอยากมาหาย่างเบิ่งของอืม ก็เลยผิดหวังนิดนึงก็ไม่เป็นไรเราก็เลยมา กินซะเลยค่ะ แหลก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 ไปเลยจ้ะ อันนี้ก็อร่อย เห็นไหมนี่
Signature ของเยาวราช
นี่เป็นบ่
ปลาหมึกขึ้นแทน signature แหละ
อืมแสดงว่ามาฮอดแล้ว
มาแล้ว
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ที่จริงก็บ่แม่นคนสายกินถ้าเอเล่จะฮู้สายกินเพราะว่านางเป็นคนที่ มักเบิ่งรายการกินหรือว่าอิหยังแบบ
ตะกี้กรุงเทพไปมาดู
เหมือน สาวหม่อมถนัดแดกค่ะนางดูตลอด
ทีมเก่า มาดูเลยเลย
อร่อยค่ะ เออ เลิศ อร่อยค่ะ
นัวมาก
นัวตัวใส่น้ำปลาหลายบ่
อืมแซ่บของมันอยู่แล้ว จะไปเติมหลายเด้อ
อร่อย มีความอร่อย
ไอเนื้อปูอะเนื้อปูมันกิน
เนื้อปูอยู่นี่ไง
เนื้อเด็กขาวๆเนี่ย
แล้วก็แตกแล้วมั้ง นี่ เยอะอยู่ ข้นข้นแตกแล้ว โอเคเดี๋ยวจะกินเนื้อปูยั่วๆ ถ้าเรื่องกินต้องไว้ใจเอเล่ ตอนแม่นี่มากกับพาเรามาเห็นแบบ
มากินบะหมี่กัน ถ้ามางานถึงไปจับกินก๋วยเตี๋ยวหลายร้าน
แต่ถ้ามาดึกก็จะ ของเบิร์ดร้านที่แบบว่า
มันถ้ามาเร็วก็หลายเด้ต้องต้องมาประมาณสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยได้ ถ้ามาสองทุ่มเนี่ยเดินไม่ได้เลยค่ะ
คนหลายบ่
<laughs> ทุ่มครึ่งสองทุ่ม
อืม
ที่กินนั่นก็ไม่ได้กินหรอกคนหลาย ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอีกก็ได้
ไปทางเลยจ้ะไป
ก๋วยเตี๋ยวป่า
แบบไหนนี่เอ
แบบเบาหวาน <laughs> กินข้าวแล้วก็กินหวานค่ะ
เอา
เอาคือบ่คนหวานหวานที่หวานคนน้ำเชื่อมอยู่ข้างหลัง
ว่าแหละ
ว่ามันขึ้นมาอยู่แดงจึงๆนำ เมนูอย่างก็ว่า
ไม่รู้สิอะไรทับทิมกรอบ เอเลนำเสนออีกแล้วพี่น้อง เมนูทับทิมกรอบ
เดี๋ยวรีวิวกินอย่างเดียวบ่บอกเมนู
หอมหอม หอม
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเชื่อมรากบัว
หอมนม ดูดเมื่อคืน
ส่วนตักอันนี้เขาจะดูดน้ำ
อืมอร่อย อืม พิจามูเจ้าบ่มีทิชชู่เนาะอืม
ซื้อเอง
ต้องซื้อเอา ย่านดังแห่งหนึ่งในประเทศไทย ในกรุงเทพมหานคร ก็ยังเอเอแล้ว
ไม่ยินเนี่ย มี เอฟ ซี น้ำเนี่ยพี่น้อง
ป๊าด
เอฟ ซี ร้านขนมหวาน
พี่บัตรไปเรียนบ่มาบ่ฮะ อร่อยแต่ว่าอัน คนที่ชอบเผ็ดนะคะใครที่ใครไม่กินเผ็ดแนะนำว่าไม่ต้องนะ
ร้านหน่อยๆอยู่
เพราะว่า ตอนนี้ขึ้นดังเขาแล้วนี่เขาค่อนดังแล้ว เผ็ดนะแต่ว่าอร่อยคือเผ็ดมาก ก็เลยต้องตบท้ายด้วยของหวาน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ อืม โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะไปเดินหาของฝากซื้อกลับบ้านนะคะโอเคได้ของไปฝากได้ผลไม้ไปฝากคุณพ่อนะคะ เพราะว่าร้านอื่นๆเขาปิดกันหมดแล้วนะคะ
เจ็บมืออยู่ไหม
เออนั่นแหละเต็มมืออยู่นะคะ นี่อ่าดึกแล้วเขาไม่กินหรอกเขากินแต่ผลไม้โอเคนะคะบ๊ายบายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ